เฮ้ยเท่ว่ะมานี่ เป็น New Yorker มาก เมาปะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่มัมคองนะครับก็ ใช่ไหม ใช่ป่ะ
พอดีเขา renovate ใหม่ครับ
โอ้ อันนี้แรงขึ้นมาอันนี้มันจะแรงเลย
มันแรงไปป่ะแรงไปป่ะ เราเหลือไว้ให้นะ
เอออันนี้อร่อย
จริงเหรอ
อันนึง
อีกทีอีกที
เอาขยะได้ ถือไว้ก่อน
ไม่แต่มึงไม่คิดจะร่วมสนุกเลยเหรอ
เอ๊ะ
729เท่าไหร่วะ 30,000
19,000
Now you see me
ฟ้าหลังฝนย่อมดีกว่าเสมอ
สุดยอด นี่พูดได้คมแบบนี้ดื่มมาแล้วใช่ไหมเจ้าท่านจอมยุทธ
ข้ากินเบรคฟาสต์ไปแล้ว
ด้วยอะไร
ด้วยแชมเปญ
เพราะงั้นวันนี้จะพาเที่ยวสิงคโปร์ผมว่าในพื้นที่แลนด์มาร์คหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นมารีนาเบย์หรือว่าสิงโตหรืออะไรผมว่าหรือว่าที่มูเตลูอะไรคนรู้อยู่แล้ว แต่เนี้ยเราจะไปร้านอาหารที่เอ้ยถ้ามาที่สิงคโปร์ is the must คืออะไรคุณต้องมาข้าวมันไก่ คุณต้องมาร้านอาหารทะเล
ก็คือทริปกินนั่นแหละ
กินข้าว
กินเหล้านี่แหละปะ
โอเคไปตามนั้น
Baby, you're heaven on earth.
นี่พี่น็อตของเรานะครับ
ครับ
เป็นไกด์จำเป็นที่
ไอ้
ต้องพาเราเที่ยว
ไอ้จำเป็น
เป็นพี่ที่ทำ marketing ด้วยกันกับทีม Tango Monster
นางทำโอ้ยหลายอย่างมาก
แต่ตรงเนี้ยที่เรานั่งอยู่นะร้านนี้คือร้าน
อันนี้เป็นร้านคาเฟ่เฟอร์เนสครับจริงๆเปิดไม่นานแล้วก็แบบว่าตอนเย็นๆเนี่ยคนเขาจะมานั่ง drink ค็อกเทลกัน
คือผมว่าถ้าคนเป็นคนที่ชอบ joy มากนะในการดื่มการอะไรสิงคโปร์ is the must เลย
ใช่ เออแล้วผมว่ามันก็ไม่ค่อยแบบขนาดแบบซูเปอร์เละเทะอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีอ่ะ
เพราะว่าด้วยกฎหมาย
ด้วยกฎหมายด้วยอะไรเงี้ยหรือบางคนแบบมาดื่มตอนเย็นดื่มเยอะแล้วก็กลับบ้านเลยทุ่มหนึ่งกลับอะไรเงี้ยก็จะเยอะอยู่เหมือนกันพวกนั้น
แต่ผมแบบแปลกมากผมไม่ค่อยเห็นตำรวจ เดี๋ยวนี้มันเหมือนแบบเขาไม่ได้ต้องแบบเอาเป็น officer มาเดินอะไรอย่างงี้แล้วอ่ะ เคยเห็นคลิปวิดีโอไหม ว่ามึงไปปล้นปุ๊บแล้วอยู่ๆตำรวจมา มึงเห็นได้ไงก็เขาเห็นจากกล้องวงจรปิดแล้วมันแบบ มันบอกมันแจ้งเลยแม่งถึงเลยนะคือกล้องแน่นอน คือแม่งทั่วเมืองเลย ที่นี่กินอะไรครับ
สรุปเดี๋ยวจบที่อะไรรู้ว่าเช็คแชร์
กินน้ำส้ม
อะไรนะ
กินน้ำส้ม ใส่วอดก้า
หลอด
<laughs> นี่แหละ
ทริปเนี้ยเราอาจจะแบบ ดื้อกินอะไรโหดๆไปเลย เดี๋ยวกลับไปเราค่อยไปกิน Clean to Lean
คลีนทูลีนคืออะไรคะ
Clean to Lean นี่คือแบบว่าเป็นอาหาร clean ชั่งน้ำหนักให้เรียบร้อยแล้วคำนวณโปรตีนให้แล้วคำนวณคาร์โบไฮเดรตได้แล้วสำหรับคนที่อยากจะดูแลร่างกายตัวเองนะ ให้แบบสุขภาพร่างกายดี
ดีใจ
มันเป็นของใครนะ
สองคนนี้ค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
มันจะเป็นเมนูที่แบบไม่ใช้การทอดเลย แล้วก็แบบเครื่องปรุงน้อยๆครับ แล้วก็จะชั่งคำนวณมาให้แล้วว่าแคลอรี่แบบไม่เยอะมาก
คือคิดแคลอรี่มาให้แล้ว
แต่อร่อย
หนึ่งพลังงานถึง สองไม่มีโซเดียม
อืม
มันก็ทำให้แบบร่างกายคุณดูแบบเอ๊ะ
ไม่บวมไม่บวม
ทำไมกูรู้สึกว่ากูไม่ป่องๆวะ อย่างเงี้ย กินแล้วมันจะรู้สึกต่างเลยนะ บางทีเวลาแบบคุณกินอะไรที่มันมีโซเดียมเยอะๆอะมันจะหิวน้ำแล้วกินแล้วมันรู้สึกมันจะบวมๆอ่ะตอนเช้าอ่ะ
ดังนั้นก็คือทริปนี้เราเละได้
เดี๋ยวค่อยกลับไปกินเดี๋ยวค่อยกลับไปกิน
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปอีกทีแค่นั้นแหละทั้งหมด
ซึ่งเละทริปนี้กลับไปกิน Clean to Lean อีก1 ปีถึงจะคืนร่างนะ
เริ่มกินไม่ลงละ
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนนะ
ไปตึกเลเวลครับมันจะเป็นแบบ เป็นเบียร์บาร์ที่แบบ hidden gem นิดนึงเป็นแบบเขาว่ากันว่าเป็นที่ที่กินเบียร์ที่วิวสวยที่สุดที่สิงคโปร์
แม่ แต่โดยส่วนใหญ่เวลาเข้ามาสิงคโปร์เนี่ยคือเขาต้องอย่างนั้นไม่เหรอเจเขาต้องไปมารีนาเบย์ไม่เหรอ
ใช่ครับ แต่มารีนาเบย์มันค่อนข้างที่จะแบบคนเยอะ
แต่
เป็นแบบ tourist เยอะ อันนี้จะเป็นแบบ hidden gem
นี่ กินกันอีกแล้วนะ
กินอะไรคะ
กินเบียร์
ไปดิ
เราอะต้องมีแบบว่ากินเบียร์เพราะว่าเราต้องจัดให้นี้เขายังไม่เปิดใจเลยทริปเนี้ย เขายังไม่เปิดใจเลย
เปิดไปแล้วไงพี่ซี
เออมันต้องมีเปิดใจหน่อย
เปิดไปแล้วจบแล้วจะมาเปิดอะไรนักหนา
เอ อ เอ้ยไอเส้นแดงๆนี่มันคืออะไรอะ
เป็นจักรยาน เลนจักรยาน
อ๋อ เฮ้ยพี่โอ๊บหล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 บ
นี่ไงเขาจะมีป้ายอยู่ stay on track
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ครับข้ามตรงนี้
เมืองเขาอะเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยรถก็ไม่ติดไม่อะไรเลยนะ ทั้งที่มันก็เป็นเกาะแบบเล็กๆนะทำไมแบบว่า
เนาะ
รถมันไม่ติดเลย
ไม่พี่ซีแต่ว่าจะซื้อรถที่เนี่ยแพงมาก ดังนั้นการซื้อรถที่เนี่ยอย่างแบบโตโยต้าก็ต้องมีแบบ3-4
อ๋อ
ล้านอ่ะ
โตโยต้า
ใช่โตโยต้ารถยุโรปรถญี่ปุ่นกับรถยุโรปที่เนี่ยใกล้เคียงกันมาก
จากปกติเนี่ยล้านกว่า มิน่าล่ะก็เลยแบบรถมันก็ไม่ได้เยอะซะจนแบบแน่น
ใช่ใช่
เขาก็โดยสารโดย transportation ที่เขามีให้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าที่นี่เขาถือว่า public transportation ก็คือดีมากๆไง
เออ
แบบว่าแบบรถบัสก็สะอาดมาก
อืม
อะไรเงี้ย
เฮ้ยเท่ว่ะมานี่ เป็น New Yorker มาก เมาปะเนี่ย
คนละสไตล์เลยคนหนึ่ง <laughs> แต่งตัวคนละสไตล์มาก
แล้ว ตัวนี่แม่ง ไม่รู้ตัว เขาเรียกว่าแต่งตัวไม่รู้ตัวเอง
ไม่อยู่เมืองไทยเขาก็ใส่คาร์ดิแกนจะนับภาษาอะไรกับสิงคโปร์ เลเวล
เราไปทำอะไรเลเวล
อันนี้คือ happening นะ โดยปกติแล้วเวลาคนจะขึ้นไปดื่มกันนะก็จะไปมารีนาเบย์ใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือก็จะเป็นคนในบริษัทนี้หรือว่าคนที่แบบรู้จริงๆเนี่ยที่ว่าเนี่ยเลเวล 33 33 เขาบอกว่าก็จะเป็นแบบขึ้นไปบน roof ที่แบบ
ไปพอแล้วไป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  อธิบายเยอะ
เขามีแนะนำอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องพูดนี่เขาแนะนำอยู่ตรงนี้ อ๋อ
แค่ว่ามันแบบไม่ได้ลูกเดียว
ต่อท่าผัวเรียกผัวมาต่อท่าเมื่อคืน
ท่าอะไร ประมงประเน่เน่ กินอีกแล้วเหรอ
อืม กินอีกแล้วเหรอพวกเรา ไปข้างนอกด้วยเหรอ ร้อนไหม
ไม่ปกติเวลามาสิงคโปร์อะแล้วเราอยากเห็นวิวแบบเนี้ยเราจะดูจากมารีนาเบย์คือฝั่งนู้น
อืม
แต่อันเนี้ยถ้าเราอยากเห็นมารีนาเบย์เราก็มาฝั่งนี้ทุกคน นี่คนไม่ค่อยได้มา อันนี้มันจะเป็นร้านอาหารอยู่ข้างบน ที่คนไม่ค่อยรู้
เออใช่
เราจะเห็นทั้ง London Eye Opera House นะ แล้วเราก็เห็นมารีนาเบย์แล้วเราก็เห็นนู่น Garden by the Bay แล้วมันก็จะเห็นท่าเรือทุกอย่าง เราก็จะเห็นว่าแบบสิงคโปร์เนี่ย
ตรงนี้ก็มีราชมัง
เป็นอะไรนะเขาเรียกท่าเรือจริง ๆ ที่แบบ
อ๋อนั่นเหรอ
เห็นทุกอย่างเลยอะตรงเนี้ยทุกคนก็คือถ้ามาแล้วอยากจะเห็นวิวอีกมุมหนึ่งลองขึ้นมาตรงนี้ level up 33
อันนี้เบาสุด
ใช่ครับ
ใช่ เบาๆอันนี้เบา
เรามากินข้าวหมัก
ผมห้าแก้วก็หนึ่งแก้วพอดี
เหมือนกินนมอะเหมือนกินนมโอ๊ต
อันนี้นมโอ๊ตเหรอ
ๆอันเนี้ยพี่กินได้
อันนี้วีซีน่าจะชอบอันนี้
wheat beer ก็คือกลิ่นมันก็จะ rich ขึ้นมาหน่อย
ใช่ มันจะไล่เลเวลไป
อันนี้อร่อย
เดี๋ยวค่ะ
อันนี้คือก็จะเป็น feeling ยังไงนะ What is it called?
Which one, the middle?
This
one? The middle one.
The middle one.
The middle one is America Pale Ale. It's our seasonal craft.
L.
อ่าอันนี้คือ seasonal
เวลาดูพวกแบบว่าไวกิ้งเนี่ยก็จะบอกว่า L
เออ
L
เจเรายังไม่ต้องคิดเยอะนะแก้วเรา
โอ้
อันนี้
มันแรงไหมว่าแรงไหมแบบ
อันนี้มันจะแรงเลย มันก็ไม่ได้แรงขึ้น
อันนี้เพิ่งเลเวล3นะครับ
ที่เหลือก็คือเนี่ยพี่ปีเราเหลือไว้ให้
เออ อันนี้อร่อย
จริงเหรอ ดีเหรอ
เฮ้ย อันนี้ดีอ่ะ
เหรอพี่ซี แต่ว่านี่มันเริ่มแบบ
นี่ก็ดี อันหนึ่ง
อ่ะแล้วสุดท้าย
นี่แล้วผมก็ชอบเบียร์ดำด้วย
เบียร์ดำอ่ะคือเขาจะยังไง
เออทำไมถึง
เบียร์ธรรมดา
มันเป็นแบบเหมือน hops ประเภทหนึ่งอ่ะเป็นแบบ herbs อย่างหนึ่งอ่ะ
มันจะขมไหมไม่ชอบปกติไม่ค่อยชอบกินเบียร์ดำ
มันจะมีความแบบกาแฟช็อกโกแลตอะไรเงี้ยครับ
คือถ้าเป็นคนกินชอบกินอเมริกาโน่กินกาแฟอะไรเงี้ยก็กินได้นะ เมื่อวานพี่ปีก็กินเบียร์ดำ
เบียร์ดำ
มันเป็นยังไง
ชอบเบียร์ดำครับ
เบียร์ดำ
เป็นยังไงพี่
มันรู้สึกว่ามันก็อย่างที่บอกครับมันมีรสชาติของมันที่มันแตกต่างออกมาชัดเจนของมันเลยครับมันไม่เหมือนกับเบียร์ที่มันเป็นสีเหลืองๆแล้วมันจะเป็นแบบธรรมดาธรรมดา
แต่ทุกอันอ่ะมันทำให้เราเต้นได้
โอเค
ทางตะวันออกแต่ว่าถ้าเกิด
เบียร์ไม่หมดนะแต่นี่หมด ไอ้เชี่ยโหดมากมาตรงเนี้ยไม่ต้องกินอันนี้โคตรอร่อย
มันกรอบนอกนุ่มในทรัฟเฟิลกลิ่นแบบกำลังพอดีไม่ฉุนจนเกินไป
ใช่ใช่ใช่
ตอนเนี้ยกูกำลังอยู่นี่แล้ว
เบียร์เนี่ยก็คือใส่ยีสต์เหมือนกันอยากรู้เนี่ยคือสมมติว่าในสิงคโปร์เนี่ยเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่ามีชาวต่างชาติแม้กระทั่งคนไทยมาทำงานที่นี่ด้วย สมมติถ้าคนไทยอยากมาทำงานที่สิงคโปร์แบบถูกต้องนะ
เขาเรียกว่าขอไว้ employment pass เรียกว่า EP อย่างเงี้ยครับก็คือเป็นเหมือนใบที่สามารถทำให้คุณเนี่ยทำงานที่นี่ได้ แล้วก็สามารถแบบมาอยู่ที่นี่ได้เพราะถ้าเกิดว่านี้เราไม่มี EP เนี่ยเราจะอยู่สิงคโปร์สมมติเรามาเที่ยวเราอยู่ได้แค่30 วัน อยู่ต้องกลับประเทศ
Employment Pass เนี่ยต้องผ่านการแบบไปสอบไหมไปแบบ training ไหมไปอะไรไหม
ส่วนใหญ่บริษัทจะทำเรื่องให้เองครับ ซึ่งแต่ละบริษัทที่นี่สมมติไม่ว่าจะเป็นแบบ Meta Google อะไรที่เราคุ้นเคยชื่อนะ LinkedIn อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่ามีโควต้าอยู่ เพราะว่าในสัดส่วน percentage ของพนักงานองค์กรเนี่ยมันจะมีเท่านี้ที่เป็น expat อันนี้เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะตอนผมมาคือมีแอร์ที่เป็นคนไทยอะ Singapore Airlines นะ300 คน คนไทยนะ
เยอะ
เยอะมาก
เขาเรียกว่าเป็นเจ้าบ้านที่ดีหรือการให้บริการที่ดีอะรอยยิ้มอะไรเงี้ย
ๆ ใช่ใช่
แต่พอเป็นคนไทยปุ๊บอะ รอยยิ้มจะมาก่อนเลยเสมอผมว่าเนี่ยมันความภาคภูมิใจ
ใช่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 ครับเพราะจริงๆ มันไม่ได้แค่เรารู้สึกไงเวลาคนสิงคโปร์เรียนไปเที่ยวบ้านเราอะ overall ทุกคนตอบเหมือนกันว่าชอบคนไทยอะไรเงี้ย
หนึ่งสองสาม
ทำอะไรอ่ะ
ดีมาก
ไม่รู้เมียให้ทำอะไรก็ทำอะ เราจะไปกินข้าวมันไก่กัน ทีเนี้ย เส้นทางที่เราจะเดินทางไปอ่ะเราอยากจะนั่งรถไฟใต้ดินไป อยากจะรู้ว่า feeling ของคนสิงคโปร์เวลาเขาเดินทางใต้ดินเนี่ยคือ transportation ของที่เนี่ย คือค่อนข้างที่จะ service แบบดีมาก มีคุณภาพมากเราก็อยากรู้ว่าเออโอเค รถไฟใต้ดินเขาแบบเป็นยังไง
เรากำลังเดินไปไหน
ไปฮิลตันนะคะ เพราะว่าข้าวมันไก่ที่อร่อย อีกร้านหนึ่งมันจะอยู่ชั้น 5 ในฮิลตัน ชื่อ Chatterbox
ผัวรู้ป่ะ
ผมไม่รู้เรื่องเลยทั้งนั้นอ่ะผัวรู้ว่าอยู่สิงคโปร์หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่มัมคองนะครับก็ ใช่ไหม ใช่ป่ะ
วันนี้เขา renovate ใหม่ครับร้าน
คือปกติคนก็จะมากินเทียนเทียนปะ
เทียนใช่เทียนเทียน
เทียนเทียนข้าวมันไก่พวกเนี้ยเราไม่เราไปกินข้าวมันไก่ในฮิลตัน
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
คุณรู้หรือเปล่าว่ามิชลินคืออะไรนะ
มิชลินจริงๆแล้วมันคือกิมมิคของยางนั่นแหละ เพื่อเดินทางไปที่ต่างๆ เพื่อไปกิน
เพื่อให้เดินทางออกไป
เดินทางและใช้ล้อ
ล้อของมิชลิน
อยู่เข้าใจว่าอะไร
เข้าใจว่ากินแล้วก็กินไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นตัวมิชลินอ้วนอ้วนครับ
ไปเร็วพี่มี่
ไม่รู้จะมีที่ป่ะไหนทุกคน
Chatterbox
อ๋อคน
แต่คิดว่าไม่คิดว่านี่มันแบบ3 โมงแล้วคนไม่น่ากิน
คนไม่น่ากินแล้วแหละ
แต่เรากิน
แต่เราจะกิน
เพราะว่าเราเป็นมิชลินกลมๆโลก เนี่ยยับยับไปเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยให้มึงรู้ว่ามิชลินมาจากไหนมึงกินจนอ้วนไว้มันร้านไหน
แล้วชีวิตเวลาจะกินข้าวมันไก่ทีไรอ่ะก็แม่งจอดรถแล้วก็เดินเข้าร้านได้เลย แม่งก็คือเป็นข้างทางแต่นี่ดูแม่งจริงจังมาก ตั้งแต่เกิดมาการกินข้าวมันไก่ของผมคือมันจอดรถแล้วอยู่ข้างทางอะแล้วเป็นเขียงต้องเป็นเขียง100 ปีอ่ะเขียงที่ไม่รู้มึงล้างครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ครับนั่งเอาอะไรหนาวไหมอะไรเงี้ย
จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้หิวมากก็อาจจะแบบแบ่งกันได้ครับ
ไม่
โอเคไม่แบ่ง
จะมาแบ่งอะไรล่ะ
แต่เราไม่แบ่ง
เออเรา
เฮ้ยดูดิอุ้ยหอมมากอะ
เป็นไงบ้างคะ
หอม
นี่ original ก็จะมีนี่ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วด
ขิง แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เป็นพริก เป็นเปรี้ยวๆหน่อยอันนี้
แต่เขาชอบกินไก่เย็นกันเนาะ
อืม
เม็ดข้าวมันเป็นเม็ดเม็ดเลยเนาะเขาหุงไงวะ
แต่เหมือนไก่ที่นี่มันจะชุ่มกว่าบ้านเราเหมือนเขาจะราดน้ำพวกอย่างเงี้ยเยอะใช่
ผมว่านะ มันแล้วแต่คนชอบ ถ้าจะเปลี่ยน feeling เนี่ย อันเนี้ยนานๆกิน แต่ถ้าถามผมนะ ผมก็ยังยกให้อาหารบ้านเราอร่อยชิบหาย
เออเพราะว่า
จริงๆเป็นข้าวมันไก่
บ้านเรามากกว่า
ไหหลำแบบเนี้ย
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยป่ะ
เอาถ้าเอาตรงๆนะ ประเทศไทย จริง
อร่อยสุด
ของอร่อยนี้คือผมก็ยังให้
ว้าว
ที่นั่นมีแล้ว
มีแล้ว มีแล้ว ไม่มีตัวนี้ ตัวเนี้ย
ตัวนี้ไม่มีแล้วตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบไม่รู้เป็นมังกรหรือไดโนเสาร์เนี่ยแยกไม่ออกจริงแต่มันก็จะเป็นตัวน่ารักน่ารักใสๆเป็นตัว
เอาเขาอยากได้ ตัวเนี้ย cute อ๋อ นี่คือนี้
เออ I like this
แต่นี่ครบปะ
ถือไว้ก่อน อันนี้โคตรน่ารักเลย
น่าจะมึงไม่คิดจะร่วมสนุกเลย
ไม่ได้เท่าไหร่หรอกเนาะ มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ตัวใหญ่ด้วย Thank you.
ว้าวว้าว
ร้อนใช่ไหม
ร้อนเพราะว่าอากาศ
เสียตังค์ไปเยอะ ร้านนี้เป็นไงพี่มี่
ร้านนี้ก็เป็นแบบว่าเป็น local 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 แบบถึงจะรู้ว่าอยู่ตรงไหน
มันลึกลับมากเลย
เออครั้งที่แล้วแบบมีเพื่อนของเพื่อนแนะนำให้มานั่นแหละเขาอยู่ที่สิงคโปร์อะไรเงี้ยแล้วพอมาแล้วติดใจแบบโอ้โหอร่อยมาก
มีอะไรเคยกินบ้างเจเคยกินไหมเคยแล้ว
ถ้าพี่น้อยยังไม่เคยนี่คือแบบ ชักจะกลัวแล้วแหละว่ามันจะได้โอเคไหม
Hello.
So
I'm Joyce here.
Yeah.
Nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too. You're so nice.
Welcome to Ching Huat. Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you. So you want to go and take a look for the seafood?
So choose
Okay.
Choose.
Really?
ไปเลือกเหรอ
We choose
Yeah, what seafood you want?
อ๋อ
Then you choose, yeah.
เชี่ยตัวใหญ่มากอ่ะ ใหญ่นะตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
So you want this one?
Yeah. Oh my god. Take it by your bare hand.
ให้มันเลือกมา
ดูก็จับดิดูก็จับแบบมือ เปล่าเลยอ่ะ
Okay. Wait the love. Come, wait the love. Wait the love. You want to stay our home here? And home here.
What?
เอาไหนแล้ว
ใหญ่มากอ่ะ
หนักปะ
ไม่หนักแต่ไม่ตัวใหญ่ไอ้เหี้ยหลอน
Open your hand. Open your hand.
เอาลงมาหน่อยดิเอาลงมาหน่อยเออ ได้เห็น
Okay.
คือ อุ้มเขาแล้วก็กินเขาอ่ะ
This one, right?
Yeah, chili, yes.
And you have this
Bamboo cake.
And fried rice.
Thank you very much. Thank you. Thank you.
คือลงรูปปูกันอยู่ใช่ไหม
อธิบายแบบนี้แล้วก็เชียร์เชียร์กูสั่งแล้วก็ไงเมื่อตอนเช็คบิล
มันก็น่าจะแพงอ่ะเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าราคาปูอ่ะต่อกิโลอ่ะเท่าไหร่
เท่าไหร่
ซึ่งเมื่อกี้มันกี่กิโลวะ2 กิโล
Snow crab
Snow
Snow
แพงสุด
กิโลละ218
คำนวณเร็วๆก็ประมาณสัก เกือบ 6,000
6,000
โลละ 6,000 เมื่อกี้กิโล
2 โลกว่า
ยังไม่รวมค่าทำเนาะ
ยังไม่รวมอาหารยังไม่รวมอะไรนะ
เขาถามว่า
อย่าให้พี่มี่พาไปเลย
โอ้โหบริการ5 ดาวมากเลยอ่ะ
คือพอเราสั่งไอ้ snow crab ปุ๊บอ่ะการบริการจะเป็นอีกแบบนึงจริงๆจริง
ให้ดีเจดู
เขาทำอะไรอ่ะ
จะตัดผม
นอนยาง
โอเค
Thank you so much. Thank you พี่เปียวทรงอะไรอ่ะ ก็คือจะดึงออกเลยก็ไม่ได้เพราะตอนนี้รูดจนแบบติดคอแล้ว
พี่มี่อย่าทำให้มันแน่นขึ้นนะ
อันนี้
อันนี้คือหอยเหรอพี่
Razor ใช่
รอดูนะ
Razor เป็นไงคะ หอยมีดโกน
อร่อย
หอยได้เหมือน
อร่อย
เหมือนหอย
อร่อยไหม
แล้วคือมันไม่ได้ทำง่ายเลยนะหอยเนี่ย คือถ้าเลยความร้อนเกินนี่แม่งกลายเป็นยางเลยเว้ย
นี่แหละถ่ายรูป
นี่มันไม่ใช่ปู
นี่มันสัตว์ประหลาด
ทำยังไงดีฮะ
นี่มันเอเลี่ยน
ใหญ่มากอ่ะ
อันนี้คือเป็น signature เขาเรียกว่า golden sauce ใช่ไหม ที่เขาบอกว่าเป็นซอส signature
ซอส signature
โอ้โห
เป็นไง
หวานกลมกล่อมอร่อยเอาลองเอาหมั่นโถจิ้ม
มันโถเป็นคนละชิ้นเลย
นะ พี่มีเอาก่อนไหมพี่มี
จ๋า
ชิมพี่มีหมั่นโถไหม
มันโถหยิบมาทั้งชิ้นเลยนะ
แม่นางมง
ทำไม
บอกเลยว่าโรงเตี๊ยมแห่งนี้นี่มันช่างเยี่ยมจริง
ๆแล้วเราจะกินกันยังไงล่ะเนี่ย เนี่ยดูขาดิแล้วแก่ไงอ่ะ
แจกถุงมือก่อนแจกถุงมือปะ ว่ามีถุงข้าวของยู
ๆ Yeah, please, please. Yeah.
Yes, please.
It's really delicious.
Thank you.
Yeah, very delicious.
พี่ปีที่มือนะ
ว้าว
อร่อยมากเลย
คือเหมือนเนื้อดีมากก็หวานอ่ะ แบบไม่เกี่ยวกับที่จะไม่รวมซอสก็หวาน
โอ้ปูมันแบบ
ไม่เป็นไรครับพี่น้องเอาก่อนเลยครับ
อร่อยมาก
ดีดีมาก
เป็นยังโอ้ยท่านแม่นางได้รับความชมเต็มโต๊ะเลยนะคะ
มันต้องบอกเลยว่า
เป็นสุด
มันปลื้มปิ่มจริงๆ
เลยเป็นจาน
ใช่ครับเขาแบ่ง
เนี่ยดูแล้วมีปูข้างใน เนี่ยเอาซอส
โอ้ย
เด็ดเด็ดเด็ดเอาหกหมด Thank you.
อร่อยมาก Oh my god. แต่อันนี้ก็ หาได้ในเมืองไทย เชฟจีนเชฟแบบ ที่ทำอาหารจีนอร่อยอร่อยเยอะบ้านเรา ใช่เยอะพาเดทแรกพาไปกินข้าวพาไปกินเนี่ยแหละ
อะไรนะ
เซียวหลงเปา
แล้ว
เปิดแรกๆเลย
ไม่กินอาหารจีน
แล้วอีนี่คือไม่กินอาหารจีนแล้วเสี่ยวหลงเปาอ่ะเดี๋ยวเสี่ยวหลงเปาคือมันก็จะเป็นน้ำซุปซอสอ่ะอยู่ในไอตัว
ลวกปากหรือเปล่าลวกปาก
ลวกปากแล้ว
ว่าแหละ
แล้วแบบต้อง keep cool keep cool
keep cool
เป็นไงบ้างถามว่าเป็นไงบ้างอร่อยไหม
น้ำตาไหล
ทำไมดีกว่าว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ จากตรงนู้นเราสั่ง snow crab เนี่ย กิโลละ
ก็แค่ปูอย่างเดียวอ่ะก็10,000ละ
218เหรียญถูกปะ218เหรียญ6,000 เรา 2 กิโล ก็12,000แล้วอะ12,000โดยเฉลี่ยกลมๆนะ
7,000เออ7,800อ่ะ
729 เท่าไหร่วะ 30,000
19,000ก็ถ้าสมมติว่า20,000เรามา7คนก็เท่ากับคนละ2,800
ก็ได้
โอเค
ถ้ามาหลายคนค่าโรงแรม
กินอาหารโรงแรม
Too very young.
42.
Really?
Yeah, 42.
I think you less than 30.
Thank you.
Very, very young.
Yeah.
So handsome and so pretty.
ผมว่านะ
โอเคนะ
ประสบการณ์อย่างเงี้ย เฮ้ย
Not bad.
ไม่แย่เลย อร่อยชิบหาย ไม่เชื่อก็ได้นะ แต่ไม่ต้องลองมากินเอง
มา
อันนี้เดือด
ชื่อร้านอะไรนะ
ชินฮวด Live
ชินฮวด Live
Live Seafood แล้วมาหาคุณแม่จอย
Joyce
คุณแม่จอย
บริการดีกว่า
น่ารัก
Four Seasons อีก
เออบริการดีกว่า Four Seasons
โคตรน่ารักเลย ราคาไว้ทีหลังเจอคนนี้ก่อนดีกว่า น่ารักมาก
บริการด้วยใจ
วันนี้พามาที่ Chinatown Complex นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเป็นอาหารแบบมี local แบบ street food จริง ๆ อันนี้เสี่ยวหลงเปาที่แบบเป็น local เป็น original จริง ๆ อ่ะ เป็นมิชลินด้วย
กินข้างบนก่อน
เนี่ยเจาะมันนิดนึงแล้วก็
อืมดีนะน้ำซุปดี
ซื้อซุป
โอ้โห
แล้วค่อยตามไป
นี่ขนาดไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะอร่อยเลย
น้ำซุปแบบ
ก็ร้อนอยู่ดี
โคตรอร่อยเลยอะ
ก็ร้อนอยู่ดี
Beautiful. That's what makes you beautiful. That's what makes you beautiful. จบ จบการแสดง นอน โอ้โห เปิดเพลงแบบจบตัดจบด้วย Can I call you babe? <laughs>